안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเด็กน้อยพลังนมผงนะครับ แต่ว่าพลังนมผงเนี่ยรุนแรงมากๆเลยนั่นก็คือ NewJeans นั่นเองนะครับ ล่าสุดในตอนนี้เนี่ยบอกไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า NewJeans ของเรานั้นปังมากๆเดบิวต์ปุ๊บปังปั๊บปังทันทีเลยนะครับ ในตอนนี้เนี่ยประสบความสำเร็จมากๆเลยกับการ comeback ครั้งแรกนะครับในเพลง 2 เพลงที่ปล่อยออกมาเพลงใหม่ของ NewJeans ในตอนนี้นั่นก็คือ Ditto ที่ปล่อยออกมาก่อนและตามมาด้วย OMG หรือว่า Oh my God นั่นเองนะครับเพลง 2 เพลงสุดปังมากๆเลยของ NewJeans ในตอนนี้เนี่ยก็ทำลายสถิติต่างๆ แล้วก็ทำเรื่องราวดีๆ ให้แฟนๆเนี่ยได้ภูมิใจในตัว NewJeans กันมากๆเลยนะครับ อันแรกเลยเนี่ยในตอนนี้นะครับยอดขายของอัลบั้ม OMG นะครับของ NewJeans เนี่ยมียอดขายทะลุ 700,000 ไปแล้วนะครับบน Hanteo Chart ของทางประเทศเกาหลีใต้นั่นเอง รวดเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับเด็กน้อยพลังนมผงของเราวิ่งกันเร็วมากๆเลย และก็ยังคงขายได้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับแฟนๆลุ้นมากๆว่าจะต้องแตะหลักล้านแน่นอนถ้าแตะหลักล้านภายในเดือนนี้หรือเปล่าเนี่ยมารอลุ้นกันนะครับแต่มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลยว่าภายในเดือนนี้เนี่ยน่าจะทะลุล้านนะครับใน Hanteo นอกจากนั้นนะครับ Ditto เนี่ยเพลงที่ปล่อยมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็สร้างตำนานไว้ตั้งแต่ปล่อยเพลงเลยได้ทั้ง Perfect All Kill แล้วก็ยังครองอันดับที่ 1 มายาวนานนะครับในตอนนี้เนี่ยได้ถ้วยรางวัลมาแล้ว 2 ถ้วยรางวัลสำหรับ Ditto นะครับ NewJeans เนี่ยคว้าถ้วยรางวัลตั้งแต่เดบิวต์มาสะสมอยู่ที่ 7 ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะครับถ้วยล่าสุดของ Ditto เนี่ยก็มาจากอินกิกาโยนั่นเอง เมื่อพูดถึงถ้วยรางวัลของ Ditto แล้วนะครับจะไม่พูดถึงเรื่อง Perfect All Kill จาก Ditto เนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่าล่าสุดนี้ Ditto เนี่ยสามารถทำ Perfect All Kill ได้มากกว่า 300 ครั้งแล้วนะครับบนชาร์ตของทางประเทศเกาหลีใต้นั่นเอง Perfect All Kill รัวๆครองอันดับ 1 ยาวๆนะครับถูกจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ใหม่ของวงการ K-POP เลยเพราะว่าเพลง Ditto จาก NewJeans นั้นสามารถทำ Perfect All Kill มาเป็นอันดับที่ 4 เลยของเพลงที่สามารถทำ Perfect All Kill ได้สูงที่สุดตลอดกาลนะครับและก็ยังคงนับต่อไปด้วยนะครับตอนนี้ก็ยังครองอันดับ 1 กันอยู่เลยสำหรับ Ditto จาก NewJeans ไม่ยอมให้ OMG เนี่ยขยับขึ้นมาเลยนะครับซึ่ง OMG เองเนี่ยก็ไม่ยอมไปไหนเหมือนกันก็ยังยืนรออยู่ตรงนั้นนะครับรอให้พี่ Ditto เนี่ยเขาลงมาสักนิดและ OMG เนี่ยจะขึ้นไปแทนที่ขอสักเล็กน้อยได้หรือเปล่าแฟนๆก็แอบแซวๆกันอยู่เหมือนกันในส่วนของทาง Spotify นะครับแพลตฟอร์มการสตรีมมิ่งของเพลงที่ยิ่งใหญ่มากๆเนี่ยในตอนนี้ก็คือทำได้ดีมากๆปังไม่แพ้กับทางเกาหลีเลยนะครับเพราะว่าล่าสุดเลยยอดผู้ฟังรายเดือนนะครับของ NewJeans บน Spotify นั้นมียอดผู้ฟังรายเดือนทะลุ 12 ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทาง Spotify เนี่ยเขาก็ออกมาบอกเลยว่า NewJeans นั้นเนี่ยสามารถทำได้นะครับกับ Monthly Listener นะครับทะลุ 12 ล้านไปแล้วในตอนนี้จากการบันทึกสถิติไว้ของทาง Spotify นะครับ NewJeans นั้นเนี่ยมาอยู่ในอันดับที่ 3 เลยของยอดผู้ฟังที่พีคสูงที่สุดนะครับใน K-pop เป็นรองเพียงแค่รุ่นพี่อย่าง BTS แล้วก็ Blackpink เท่านั้นที่อยู่ในอันดับที่ 1 และอันดับที่ 2 NewJeans เนี่ยขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 3 เป็น New Peak เลยนะครับ ความปังของ NewJeans เนี่ยยังคงนับต่อไปเรื่อยๆเลย เพียงแค่ปล่อยเพลงมาได้ไม่นานเท่านั้นนะครับสำหรับเพลงใหม่ล่าสุดอย่าง Ditto แล้วก็ OMG ผสานพลังกันรวมเป็นความปังของ NewJeans ในตอนนี้เลยนะครับเพิ่งมาไทยไปด้วยแล้วก็คว้ารางวัลไปด้วย ใครที่เป็นแฟนคลับของเด็กน้อยพลังนมผงเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง หรือว่าอยากจะร่วมแสดงความยินดีอะไรกับสาวๆ NewJeans เนี่ยสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับจะมาอัปเดตเรื่องราวของ NewJeans ให้แฟนๆเหล่าบันนี่ทุกคนเนี่ยได้ติดตามกันเรื่อยๆเลย ใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคน สวัสดีครับ อันยอง